การใช้ค่าลงจุดบนแกน เป็นคำสั่งในเมนูกราฟ ใช้ลงจุดตั้งแต่ 1 จุดขึ้นไป บนวิถีตั้งแต่ 1 วิถีขึ้นไป โดยจุดเหล่านั้นกำหนดด้วยค่าที่เลือกไว้หรือค่าที่ใส่ลงไปค่ะ เช่น เมื่อเราต้องการใช้คำสั่งใช้ค่าลงจุดบนแกนในหน้าที่ว่างนะคะคำสั่งใช้ค่าลงจุดบนแกนก็อยู่ที่เมนูกราฟนะคะ เลือกคำสั่งใช้ค่าลงจุดบนแกน ก็จะมีกล่องโต้ตอบแกนที่หายไปปรากฏขึ้นนะคะ ซึ่งจะบอกว่าคำสั่งนี้ใช้ค่าลงจุดบนแกนหรือบน Object วิถีที่กำหนดให้ แต่ในแบบร่างเนี่ยไม่มี Object เหล่านั้น ต้องการสร้างแกนใหม่เพื่อให้สามารถใช้ค่าลงจุดได้หรือไม่นะคะ ในที่นี้เราก็ตอบ yes เมื่อตอบ yes ปุ๊บ ก็จะมีกล่องโต้ตอบการใช้ค่าลงจุด และแกนระบบพิกัดเกิดขึ้นนะคะ ในตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องพิมพ์ค่าที่จะใช้ลงจุดลงไปนะคะ ในกรณีที่เราไม่มีค่าให้เลือกบนแบบร่าง เราก็สามารถพิมพ์จำนวนลงไปในช่องทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ ในที่นี้เราต้องการจะพิมพ์เป็น 3.5 นะคะการลงจุด 3.5 จากนั้นนะคะพอเราพิมพ์ 3.5 เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ต้องมาใส่ Object วิถีที่เราจะต้องการจะลงจุดนี้นะคะ ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าลงจุดบนแกน x แต่ตอนนี้เราไม่ต้องการลงจุดบนแกน x เราจะต้องการลงจุดบนแกน y นะคะ เราก็เอาลูกศรไปคลิกบนแกน y จะเห็นว่าพอเอาลูกศรไปใกล้ๆกับแกน y แกน y ก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็คลิกปุ๊บ จะเห็นว่าในกล่องโต้ตอบก็จะเปลี่ยนเป็นลงจุดบนแกน y นะคะ จากนั้นพอเราใส่ค่าทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกลงจุดนี่นะคะ เราก็จะได้จุดคู่อันดับ 0 3.5 บนแกน y นะคะ เดี๋ยวเพื่อความสะดวกในการมองนะคะ ขอเปลี่ยนสี สีแดงนี่จุดที่เราลงไว้ก็จะเป็นสีแดงตรงนี้นะคะ นอกจากเราจะใช้คำสั่งใช้ค่าลงจุดบนแกนในแบบร่างหน้าว่างแล้ว เรายังสามารถใช้ค่าลงจุดบนวิถีที่มีอยู่ในแบบร่างได้ ตัวอย่างเช่น เราสามารถใช้ค่าระหว่าง 0 ถึง 1 ลงจุดบนส่วนของเส้นตรงได้นะคะ เมื่อมีพารามิเตอร์ a ที่มีค่า 0.45 และส่วนของเส้นตรง ซึ่งโปรแกรมจะกำหนดให้ส่วนของเส้นตรงนี้มีระยะ 1 หน่วย เราสามารถใช้ค่าของพารามิเตอร์ A ลงจุดบนส่วนของเส้นตรงได้ โดยการเลือกพารามิเตอร์ A และส่วนของเส้นตรง จากนั้นไปที่ เมนูกราฟ เลือกคำสั่ง ใช้ค่าลงจุดบนส่วนของเส้นตรง เราก็จะได้จุดบนส่วนของเส้นตรงค่ะ เมื่อเราปรับค่าพารามิเตอร์ ให้อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 จุดที่ลงไว้ก็จะเคลื่อนที่อยู่บนส่วนของเส้นตรงนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราปรับค่าพารามิเตอร์นะคะ จุดก็จะเคลื่อนที่อยู่บนส่วนของเส้นตรงค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ค่าที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ลงจุดบนรังสีได้นะคะ เช่น เมื่อเรามีพารามิเตอร์ b นะคะที่มีค่า 1.18 และมีรังสี AB ซึ่งโปรแกรมเนี่ยจะกำหนดให้ระยะ AB เนี่ยมีค่าเป็น 1 หน่วย เราสามารถใช้ค่าพารามิเตอร์ b ลงจุดบนรังสี AB ได้นะคะ โดยคลิกเลือกพารามิเตอร์ b และรังสี AB จากนั้นไปที่เมนูกราฟ เลือกคำสั่งใช้ค่าลงจุดบนรังสี ก็จะปรากฏจุดบนรังสีนะคะ เมื่อเราปรับค่าพารามิเตอร์ b จะเห็นว่า จุดก็จะเคลื่อนที่อยู่บนรังสี AB ถ้าพารามิเตอร์ b มีค่ามากกว่า 1 นะคะ จุดที่เราลงไว้ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของจุด B ถ้าเกิดพารามิเตอร์ลดลงอยู่ในระหว่างช่วง 0 ถึง 1 นะคะ จุดที่เราลงไว้นะคะ ก็จะอยู่ ระหว่างจุด A กับจุด B ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถใช้ค่าใดๆนะคะ ลงจุดบนเส้นตรง หรือบนรูปหลายเหลี่ยมได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีพารามิเตอร์ c นะคะ มีค่าเป็น -2 และเรามีเส้นตรง CD แล้วเราสามารถใช้ค่าพารามิเตอร์ c เนี่ยลงจุดบนเส้นตรง CD ได้นะคะ แต่ตอนนี้โปรแกรมเนี่ยเขาจะกำหนดให้ ระยะ CD เนี่ยมีค่าเป็น 1 หน่วยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ค่าของพารามิเตอร์ c ลงจุดบนเส้นตรง CD นะคะ เราก็เลือกพารามิเตอร์ แล้วก็เลือกเส้นตรง จากนั้นไปที่เมนูกราฟนะคะ เลือกคำสั่งใช้ค่าลงจุดบนเส้นตรง เรามองไม่เห็นจุดเพราะว่าระยะ CD เราอาจจะยาวไปนะคะ เราก็ปรับระยะจุดที่เราลงไว้เราก็จะมองเห็นนะคะ เมื่อเราเพิ่มค่าพารามิเตอร์ C นะคะ จะเห็นว่าจุดที่เราลงไว้ก็จะเคลื่อนไปนะคะ บนเส้นตรง CD แต่ถ้าเกิดเราปรับค่าพารามิเตอร์ C นะคะ ให้ลดลง จะเห็นว่าจุดที่เราลงไว้เนี่ยจะเคลื่อนที่ในทางกลับกันนะคะ ซึ่งทิศทางการเคลื่อนที่ของจุดที่ลงไว้ขึ้นอยู่กับลำดับการสร้างจุดที่เส้นตรงผ่านค่ะ ถ้าเราต้องการใช้ค่าพารามิเตอร์ C ลงจุดบนรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เราก็ต้องสร้างรูปหลายเหลี่ยมมาก่อนนะคะ ในที่นี้ขอสร้างเป็นรูปห้าเหลี่ยม ตั้งชื่อนะคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยม E F G H พอได้รูปห้าเหลี่ยมแล้ว ขอเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ C หน่อยเป็น 0.7 คราวนี้เราก็จะใช้ค่าพารามิเตอร์ C ลงจุดบนรูปห้าเหลี่ยม E F G H I นะคะ ซึ่งตอนนี้โปรแกรมเนี่ยจะกำหนดให้ความยาวของเส้นรอบรูปของรูปห้าเหลี่ยมนี้มีค่าเป็น 1 หน่วยนะคะ เราก็เลือกที่ค่าพารามิเตอร์ C เลือกรูปห้าเหลี่ยมนะคะ จากนั้นไปที่เมนูกราฟ เลือกคำสั่งใช้ค่าลงจุดบนรูปห้าเหลี่ยม จุดก็จะปรากฏขึ้นนะคะ บนขอบของบริเวณภายในของรูปห้าเหลี่ยมนะคะ ถ้าเราปรับค่าของพารามิเตอร์ C นะคะ ให้เพิ่มขึ้น จะเห็นว่าจุดที่เราลงไว้ก็จะเคลื่อนที่บนขอบของบริเวณภายในของรูปห้าเหลี่ยมของเรานะคะ ถ้าเราปรับพารามิเตอร์ให้ลดลง พารามิเตอร์ C นะคะ ให้มีค่าลดลง จะเห็นว่า จุดที่เราลงไว้จะเคลื่อนที่กลับทิศทางกับตอนที่เราเพิ่มค่าพารามิเตอร์ C นะคะ ซึ่งทิศทางการเคลื่อนที่ของจุดที่ลงไว้เนี่ยนะคะ จะขึ้นอยู่กับทิศทางการสร้างจุดยอดมุมของรูปห้าเหลี่ยมที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ